นี่ปลาแดง โลละ40 บาทนะครับ ปลาแดงนะครับนู่นในนู่นก็ได้เยอะนะ กำลังจะสาวขึ้นมานะครับ
อ่ะตกลงได้กับป้าน
เอาเลยป้าป้านก็เอา แกงส้มมือ
ปลาแดง
อยากกินนะ ที่ขานไปบ้ายปุ้ย
เหมาเข่งไปเลย ปลารวม อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ไม่รู้ชื่อนะครับ ชักธงชาตินะครับ9 โมงแล้วฮะ สายแล้วยังชักธงอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ บรรดาปลาทั้งหลายนะครับ ก็จะได้รับการปลดปล่อยได้รับการกู้นะฮะนี่ครับ เท่าที่เห็นมองเห็นก็คือปลาตาหวานนะตาแดงๆใหญ่ๆนะ ปลานี่มีพิษนะฮะถ้าตำเจ็บนะฮะ ได้กี่แข่งแล้วนี่เพิ่งสาวเหรอ
ขายหมดแล้ว
โอ้ เขาขายหมดแล้วชุดนึง นู่นที่ยังไม่ได้แก้ก็มีนะครับใน อวนนู้นนะอยู่ในห่อนะฮะ เยอะเลย
โอนบางชาใช่ป่ะวันนี้
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับสำหรับบางเบิดนะฮะก็ตัวนี้เป็นที่จอดเรือนะครับแอบอยู่หลังเขานะมีคลองเล็กๆนะฮะ เขาก็จะเอาเรือมาจอดตรงนี้แล้วก็มีท่าขึ้นตรงนี้ครับ มี รถเข็นนะฮะหรือว่าแถวนี้เขาเรียกรถลุนเนาะลุนขึ้นมาด้านนี้นะครับหลังจากเอาลงจากเรือนะครับ ก็ช่วงนี้คือลมเริ่มสงบแล้วฮะถ้าจะไปเกาะก็ไปได้นะครับช่วงนี้นะครับ
เอาไปยัง เอาไปแล้วเหรอ
ถึงแม้จะเป็นช่วงมรสุมมันก็มีหยุดให้แบบนี้ครับพอหยุดปุ๊บก็จะได้หมึกได้ปลากันนะฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ บางเบิดครับ